ตึงตึงโป๊ะ
อุ้ยเลเก้จัดไอ้เหี้ย ไม่ค่อยมีคนเล่นไอ้กระทิงเลย ไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
มันทำอะไรได้
กระแทกอย่างเดียวกระแทกแรง
แบบว่าชนทีแบบตัวอื่นหมุนเลยไหม
ชนปุ๊บตัวกระเด็นออกแมปไปเลย
ไม่ฟาวไม่ฟาวนะแค่ไปเก็บผู้เล่นคนนั้นกลับมาใหม่
ไม่เบา
ไม่ฟาวไม่ฟาว
ใช่ให้พอกระเด็นออกไปออกแมปไปปุ๊บเดี๋ยวผู้เล่นคนนั้นเดี๋ยวเขาก็วิ่งกลับมาเอง
อ๋อโกเล่นเองแล้ว
มาละไอ้เลเก้ บาบาจ
โอ้โหไอ้สมัยมาริโอ
ี บรอตีไนตี
ทำอะไรทำอะไร
สบาบา ไปไปเพื่อน ยิง
ขอหน่อย
สวย
ปีนแล้วเว้ยปีน
แล้วกูไปทำเหี้ยอะไร
ไม่นะ
กูกดผิด
สอง คน
กูจะกดยิง
สวยมากเลยเก้
เออยิงไปไปเล่นกับเพื่อนเออสวยเพื่อนยิงแล้วไอ้เหี้ย
มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย ชักจะอึดอัดแออัดแล้ว มา
เฮ้ยได้แล้วโอ่ง
นี่ไง
สวย
ตีลังกาหน่อยก็แล้วกันเกือบใส่ใครมาวิ่งรอบตัวพี่คิงเมื่อกี้มาแล้วจ้า
งามไส้ เย้
มาแล้วจ้าที่เราจะเอา
เฮ้ยเนี่ย
ไม่ไหวนะไม่ไหวเอ้ย
เอ้าเหี้ย
คือกูไม่ไหวนะคือกูไม่ไหวนะ คือกูไม่ไหวนะ
เอ้ยมึงเพื่อนเพื่อนเฮ้ย
อ๋อ
เพื่อนเพื่อน
คือกูไม่ไหวแล้วคือกูไม่ไหวแล้ว
นี่
หลบพี่คิงเอา
เอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วอุ้ยดีใจมากดีใจมากไปก่อน ไม่อัดไปก่อนอัดไปก่อนตายเลย
ไปกรนอน ไปกรนอนขวางเลย ไปกรนอนขวางเลย
นี่ไงไอ้ดูแม่งเล่นท่าไอ้สัตว์กุนตีนเหรอเรียบร้อยแล้วไปก่อนมาแล้วไป เพื่อน
เพื่อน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  ยิง
ยิงยิง กูล้มใส่โกกูล้มใส่โกไอ้สัสบังมันบังมัน
ฟาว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 อย่าเพิ่งแย่ง บังเอาไว้ก่อน
ทำไมอะทำไม โอ
ไอ้เหี้ย
้ โอ้โหแม่งนำ ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนอุ้ย
ปัจจกรช่วยประตูอยู่ช่วยประตูอยู่ปัจจกรช่วยประตูอยู่
พลิกมาพลิกมาพลิกมายัดไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ยกู
เหี้ยละยิง ก
อ้าวกู
ู
อ้าว
เฮ้ยเข้าด้วย
สวยมากอิสปอนยากัน
สวยมากเลยครับพี่คิง ยิงแลนไอ้เหี้ยหมด
แลนไม่ทันแล้ว โอ
ประตู้
เชี่ย
วิ่งออกมาทำไม
มาดิคร
ยิงสวัย
บ นี่ไงสัตว์ เสมอมา เสมอมาเสมอมาชิกุไล
สวย เฮีย พี่คิงวิ่งกัน
เชี่ยกูวิ่งไล่ล่อแล้วนะไล่ล่อนะ หมดขนาดแล้วชิบหายละ8 วิ8 วิ ไม่
ไอ้เฮียเอ้ยอย่าให้เขายิงอีกลูกเด็ดขาด
ตอนนั้นเราจะแพ้ไปโดยปริยาย นี่ไงเป็นไงล่ะไม่ได้กินหรอกเหลือ8 วิพิงจำได้ เก่งนะพวกนายนะแต่ว่าเก่งไม่เท่าฉันหรอก เกทับไปทิ้ง